ถ้ามีโอกาสก็หาคนมาดูแลตัวเองด้วย นะเพื่อนดูนะเป็นห่วงนะ เดี๋ยว น้ำอยู่หน้าก็เริ่มลดเบาลงแล้วเด้ เริ่มแห้งแล้งแล้ว แต่ก็ไม่ถึงกับแล้งหรอก สวัสดีค่ะน้องเพชรจ้าคนหล่อจากพี่เพญนภาจ้า สวัสดีดีครับคุณเจ อะไรเนาะนี่เนาะ ดีจ้าคุณดูนจากน้องพวงผกานะจ้า สวัสดีน้องเจจากคุณแคทนะคะ สวัสดีพี่มนอีกรอบค่ะจากคุณเจด้าจ้าได้รู้จักค่ะ เพื่อนอดุลก็สวัสดีครับคุณพิสมัยจากเพื่อนอดุลนะคะ ก็ทักทายคุณแม่พิสมัยเนาะ คุณไปคุณกิติเวชกามาก็สวัสดีครับคุณแคท น้องน้ำตาลก็สวัสดีค่ะพี่อดุล ก็เพื่อนอดุลก็มาตั้งแต่แรกๆ ขึ้นขึ้นได้แค่นี้แหละเพราะว่าถ้าถ้าให้สองนาทีรวดเลยคงไม่ไหว ไปสเปะสปะเหมือนรอบแรก นี่ทำมาปีหนึ่งแล้วรอบแรกอะ ที่ทำสเปะสปะเพราะว่าไปคนเดียว ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณ Facebook เนาะ แม่เราไม่อยู่แล้วอ๋อ โอเคเพื่อนโอเค แม่เราเราเหลือกอดกอดทุกคนเลยค่ะ น้อง จ้าพี่มนเปิดตาสวยๆให้ก่อนนะพี่มนทำธุระอยู่ ถ่ายที่ที่เราเราทำงานนี่แหละลง หกนาทีมั่งเจ็ดนาทีมั่ง แล้วแต่ แต่คลิปสั้นนี่ไม่ตาม Facebook และสวัสดีชาวครีเอเตอร์ผู้น่ารักทุกทุกคนนะจ้า ยินดีต้อนรับเนาะยินดีต้อนรับสู่บ้านห้องสุนิดาไลฟ์สวัสดีครับพี่เพน คุณคำลนเมฆดินแดงสวัสดีค่ะคุณคำลนขาสวัสดีค่ะ ยินดีต้อน ยังไม่เออก็บ่ได้บอกว่าเฒ่าเนาะก็บอกว่าอายุหลายซื่อๆ <laughs> มันก็ต้องคุณถาวรด้วยจ้าสวัสดีค่ะคุณถาวร ขอบคุณสิบล้านดวงตานะจ้าขอบคุณมากๆเลยขอบคุณจริงๆค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิดาจากคุณถาวรจ้ะ สวัสดีเอ่อ โอเคค่ะพี่มน ขอบคุณมากเลยค่ะพี่มนจ๋า วันนี้ก็น่าจะเป็นวันหยุดแล้วเนาะ เช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ ถ้าใครว่างก็แวะเวียนไปให้กำลังใจคุณแม่ได้ สวัสดีค่ะคุณจิมจากคุณแม่แสงเดือนจ้าสวัสดีครับแม่แสงเดือน เพื่อนอดุลก็เพชรจ้า เพชรเพชรเพื่อนดาตัวเดินต่อนะครับขอบคุณคุณกิตินะคะคำแนะนำดีๆจะนำไปใช้นะคะขอบคุณมากเลยจ้ะ คุณ คุณอะไรคะรับชมอยู่นี้คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ คุณพี่เพนนภาก็สวัสดีคุณแสงเดือนจ้า คุณกิติก็ พัทยาใช่ไหม ไปเที่ยวพัทยากับคุณแม่ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับจ้ายินดีต้อนรับเนาะ สู่ห้องสุนิดาไลฟ์คุณกิติเวชกามาก็วันหยุดหรือเปล่าเนาะ วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์วันหยุดของประเทศไทยไม่รู้ว่าที่ฮ่องกง เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเนาะที่ ไม่ปล่อยกัน ไม่ปล่อยมือกัน ดึงมือไปด้วยกัน ขึ้นขึ้นได้แค่นี้แหละ เพราะว่าถ้าถ้าให้สองนาทีรวดเลยคงไม่ไหว ขอตัวไปลงคลิปก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ลงสักคลิปเลยค่ะ จากแม่กาฟิว ขอบคุณมากค่ะ แม่กาฟิวค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พี่มนก็คงจะทำธุระจ้ะไม่เป็นไรเนาะเราก็มาคุยกันก่อนเนาะอาดุลรักแท้สวัสดีค่ะพี่ชัย คุณคำรณก็สวัสดีคุณเจด้วยนะคะ คุณแม่แสงเดือน ก็สวัสดีคุณแคทด้วยจ้า ตาลาทิพย์หัตชัยสหัส สวัสดีค่ะ จากคุณสัญจรนะคะ ก็ทักทายพี่ทิพย์เนาะ พี่ทิพย์ก็มาเปิดดวงตาไว้ให้ก็มาหนูลงเนาะ คุณสัญจรก็ สวัสดีอาดุลรักแท้ สวัสดีจ้า ครับ ขอบคุณเหมือนเดิมค่ะ คุณกิติเวชกามาขอบคุณมากๆเลย มามาให้กำลังใจตลอดขอบคุณมากเลยจ้าสุดท้ายแล้วก็ต้องมาอยู่บ้านเราอยู่ดี แม่หญิง แม่กาฟิลยินดีที่ได้รู้จักนะคะ จากคุณแม่เพ็ญนภาค่ะ เรียกคุณแม่ พี่แคทคนงาม สวัสดีเจ้าของบ้านจ้า สวัสดีค่ะพี่แคทค่ะ ปุ่มดาวอยู่ไหน สวัสดีพี่เพ็ญนภานะคะ พี่เพ็ญนภาก็สวัสดีน้องนิดามาส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะคุณพี่ สวัสดี พักผ่อนกันแหละ แต่ก็ขอเวลา ขอเวลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสัก สักชั่วโมงนึงเนาะพอที่จะได้ตามตามเวลาภาคเหนือ สวัสดีมาดามนะคะ มาดามบุญใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็สู่บ้านสุนิดาไลท์นะคะ คุณแม่แสงเดือนก็สวัสดีคุณสุภชัยค่ะ น้องเพชรหญิง แม่คาฟิลอ๋อ เราเพิ่งได้ดูไลฟ์เนาะดูไลฟ์กันเนาะ ของคุณแม่หญิงที่ไปที่จากคุณกิติเวชกามาค่ะ คุณเจด้าก็แดดออกจ้าน้องตาล แดดออก แดดออกก็ไม่เป็นไรเข้าใจค่ะ คุณกิติเวชกามาสวัสดีค่ะ คุณกิติค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มาทักทาย จากคุณแม่แสงเดือนจ้ะ เพื่อนดุลก็บอกยูเดอร์ยูเดอร์แต่รู้แหละว่าเพื่อนอยู่รู้รู้รู้ มะละกอค่ะก็ สวัสดีคุณถาวรจ้า คุณกิติเวชกามาก็ยินดีที่ได้รู้จักครับท้ายแล้วก็ต้องมาอยู่บ้านเราอยู่ดี แม่หญิงแม่กาฟิลยินดีที่ได้รู้จักนะคะ จากคุณแม่เพ็ญนภาค่ะ เรียกคุณแม่ สวัสดีค่ะ คุณอาดูลจากแม่หญิงนะคะ <coughs> ขอบคุณมากๆ เฮียเต้ก็แวบมาให้ก็ทักทายคุณแม่พี่สมัยนะคะ แม่หญิงก็ทักทายน้องพวงด้วยจ้ะสวัสดีค่ะ คุณพวงพกา แม่หญิงก็ทักได้แวะหาแวะทักทายกันเนาะ ไปไปมามาแล้วคนที่อยู่ในไลฟ์อยู่ในเป็นครีเอเตอร์ด้วย สวัสดีครับ คุณกิตติจากคุณสุภชัยจ้ะ เดี๋ยวหนูไปดันคลิปให้ค่ะ คุณแม่ขา คุณพี่เพญนภาก็สวัสดีก็ ไหลมาทางนี้มั่งก็ได้เนาะจะได้ช่วยทางโน้นเขาแบ่งเบาภาระ น้ำท่วมได้มั่ง ดันขึ้นมา ก็ยังไม่ได้ผ่าน เวลายังไม่พอเหมือนเหมือนเพื่อนเขาก็เลยหญิง พี่เพญนภาก็สวัสดีน้องเจคนน่ารัก พี่เจก็สวัสดีพี่เพญนภาคนเก่ง เพื่อนดูนก็สวัสดีพี่เพน สวัสดีน้องเจจากคุณแคทนะคะ สวัสดีพี่มนอีกรอบค่ะจากคุณเจด้าจ้าไปเขาก็หัวเราะไปแบบอารมณ์ดี เป็นผู้หญิงที่อารมณ์ดีมีความสุขอยู่ด้วยแล้วน่าจะมีความสุขเนาะ จับมาทำคลิปมั่งเต้นมั่งตามภาษาให้แกออกกำลังกาย ตอนนี้ก็นั่งกินพี่มนออร์แกนิกจ้า พี่มนเปลี่ยนโปรไฟล์ใหม่ใช่ไหมเนี่ย ดูแล้วไม่คุ้น เขากำลังฮิตกันเปลี่ยนโปรไฟล์ คุณแม่เพ็ญนภา ก็ทักทายคุณแม่หญิง คุณแม่หญิงนี่ก็มา ครั้งแรกเนาะพอดีได้โอกาสพอดี พี่มนก็คงจะทำธุระจ้ะไม่เป็นไรเนาะเราก็มาคุยกันก่อนเนาะอาดุลรักแท้สวัสดีค่ะพี่ชัยตาลาทิพย์หัตชัยสหัสสวัสดีค่ะจากคุณสัญจรนะคะ ก็ทักทายพี่ทิพย์เนาะ พี่ทิพย์ก็มาเปิดดวงตาไว้ให้ก็มา สวัสดีจ้าเพื่อนดูนจ๋า เพื่อนดูนงานเสร็จหรือยังเนี่ย เห็นบอกว่าลูกค้ามาเอาของไม่ใช่เหรอ สวัสดีใจสีฟ้าเนาะ ส่งหัวใจสีฟ้าปิ้งปิ้งปิ้งมาเลยขอบคุณแม่หญิงนะคะแม่หญิงแม่กาฟิลค่ะยัง ไปสเปะสปะเหมือนรอบแรก นี่ทำมาปีหนึ่งแล้วรอบแรกอะ ที่ทำสเปะสปะเพราะว่าไปคนเดียว มีคอนเทนต์ของแต่ละฤดูฤดู สามฤดูก็ผลัดเปลี่ยนกันไป ก็จะมีคอนเทนต์ให้ดูตลอดเนาะ ค่อนข้างจะหายากอยู่ ก็วันหยุดก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนพักผ่อนอย่างมีความสุขเกี่ยวความ ความรู้แล้วก็คำแนะนำไปปรับใช้กับตัวเราเองเนาะบางคนก็ลงเยอะ